สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับ IT Around You นะครับ Channel ที่เก็บรวบรวมเนื้อหาสาระที่เป็นประโยชน์กับการเรียนการสอนหรือแม้กระทั่งการเอาความรู้ทางด้าน IT ครับ ไปประยุกต์ใช้ในการทำงาน วันนี้เช่นเคยครับ อาจารย์มีเนื้อหาสาระดีๆ มาฝากทุกท่านอีกนะครับ วันนี้ครับเป็นประเด็นในเรื่องของ FC ครับ ต้องบอกว่าแฟนคลับเนี่ยนะครับ inbox มาคุยอาจารย์แล้วบอกว่าอยากให้อาจารย์แนะนำเกี่ยวกับเรื่องของแหล่งดาวน์โหลดรูปภาพนะครับ เวลาที่เราอยากทำเอกสาร อยากทำวารสาร อยากทำบทความ หรือแม้อยากตกแต่งเว็บไซต์ต่างๆ ของเราให้ดูดีนะครับ หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าเอ๊ะบรรดา Content Creator เนี่ยเขาไปเอารูปภาพสวยๆมาจากไหน และสามารถใช้งานได้ฟรีด้วยไม่ผิดลิขสิทธิ์นะครับ และที่สำคัญครับ 3 สุดยอดเว็บไซต์ในวันนี้นะครับ ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่สุดยอดจริงๆเลยนะครับ เพราะว่าทั้ง 3 เว็บไซต์ที่จะมาแนะนำนี้นะครับ เราสามารถนำเอารูปภาพต่างๆเนี่ยมาใช้ในสื่อต่างๆของเราได้ และที่สำคัญครับ ถูกลิขสิทธิ์ และไม่ต้องมีการอ้างอิงแหล่งที่มากลับไปด้วย น่าสนใจสุดๆไปเลยนะครับ ต้องบอกว่าห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะรับชมนะครับ อาจารย์ฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์องค์ความรู้ดีๆนี้ให้กับท่านอื่นด้วย ขอบคุณมากครับ เรามาลุยกันได้เลยนะครับ เว็บไซต์แรกวันนี้นะครับ ที่จะแนะนำในการดาวน์โหลดรูปนะครับ จะเป็นเว็บไซต์ที่ชื่อว่า unsplash.com นะครับ www.unsplash นะครับ .com นะครับ แบบนี้นะครับ www.unsplash.com นะครับ enter ได้เลย รอสักครู่นะครับ นี่คือหน้าตาของตัวเว็บไซต์ unsplash.com นะครับ ต้องบอกว่าเว็บไซต์นี้ถือว่าเป็นคลังหรือว่าสต็อกรูปภาพที่ใหญ่ติดอันดับ top 10 ของที่มี YouTube Content Creator เนี่ยนะครับ มาโหลดไปใช้งานได้อย่างสบายๆเลยนะครับ ต้องบอกว่ารูปที่เขาโชว์มานี้ก็มีการอัปเดตตลอดเวลานะครับ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ โดยการใช้งานของตัวเว็บไซต์ Unsplash นั้นก็ง่ายๆครับ เราอยากได้รูปอะไรนะครับ เราก็สามารถที่จะพิมพ์ข้อความ keyword เข้าไปตรงกลางตรงนี้ได้เลยนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ สมมุติว่าเราอยากได้เป็นรูปภาพที่เป็นนักเรียนนะครับ เป็น student ก็ลองค้นดูนะครับลักษณะแบบนี้ครับ เรารอสักครู่หนึ่งนะครับ ก็จะปรากฏรูปภาพที่ตรงกับ keyword โชว์ออกมาให้เราสามารถดาวน์โหลดไปใช้งานได้เลยนะครับ วิธีการดาวน์โหลดนั้นก็แสนจะง่ายนะครับ เราก็คลิกที่ลูกศรชี้ลงตรงนี้นะครับ อย่างเช่น อาจารย์อยากได้รูปนี้ไปทำเป็นวารสารเป็นบทความต่างๆนะครับ เราก็สามารถคลิกตรงนี้เพื่อดาวน์โหลดไปใช้งานได้เลยครับ เห็นไหมครับ เราก็จะได้รูป ถูกดาวน์โหลดมาที่เครื่องของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ลองเปิดดูนะครับ นี่คือภาพไซส์ของต้นฉบับนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามีความคมชัดสวยงาม น่าใช้แบบเจ๋งๆเลยนะครับ โอเคสบายละนะครับ แล้วก็เราอยากได้อะไรนะครับ ก็เพียงแค่ใส่ keyword นะครับ ที่ด้านบนตรงนี้นะครับ ช่อง search นิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวอาจารย์พาไปดูในส่วนของรายละเอียดต่างๆนะครับ มีอะไรที่น่าสนใจอีกไหมนะครับ เมื่อสักครู่นะครับ อาจารย์ได้ทำการดาวน์โหลดรูปภาพให้เป็นตัวอย่างให้เราได้รับชมกันแล้วนะครับ หลายท่านอาจจะมีความกังวลว่าตกลงว่ารูปภาพทั้งหมดเนี้ย ในตัวเว็บไซต์ของ Unsplash เนี่ยเราสามารถใช้งานได้ฟรีหรือเปล่านะครับ เพื่อความสบายใจนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะพาพวกเราไปดูตรงนี้นะครับ เราสังเกตจุด 3 จุดที่อยู่ตรงด้านขวาบนตรงนี้นะครับ หรือที่เราเรียกว่าเป็น Hamburger Menu นะครับ ให้เราคลิก แล้วก็ไปที่หัวข้อ License นะครับนะที่อยู่ทางด้านซ้ายล่างตรงนี้นะครับ ลองคลิกเข้าไปอ่านดูนะครับ เมื่อเราเปิดแล้วนะครับ เราก็จะเจอหัวข้อ License นะครับ ตัว Unsplash นะครับ รูปภาพของตัว Unsplash นั้นนะครับ เขาสร้างมาเพื่อให้เราสามารถใช้งานได้ฟรีนะครับ ซึ่งตัว License ของเขาเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นไปตามนี้เลยนะครับ ก็คือรูปภาพทั้งหมดนะครับ สามารถที่ดาวน์โหลดเอาไปใช้งานได้ฟรีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัตถุประสงค์เพื่อการค้าหรือไม่ใช่การค้าก็สามารถทำได้นะครับ และที่สำคัญเนี่ยนะครับ ไม่ต้องมีการอ้างอิงนะครับ ไม่ต้องมีการอ้างอิงหรือขอสิทธิ์นะครับ ขออนุญาตนะครับ ไม่ต้องการนะครับ แต่สิ่งที่เขาจะไม่อนุญาตก็คือ เราเนี่ยจะไม่สามารถที่จะเอารูปภาพที่อยู่บนเว็บไซต์ของเขาเนี่ย ปราศจากการ ได้รับอนุญาตนะครับ ไปขายแบบนี้ไม่ได้นะครับ ห้ามทำโดยเด็ดขาดนะครับ แล้วก็หรืออาจจะมีการเอารูปภาพเนี่ยไปตกแต่งนะครับ หรือว่าเป็นการทำซ้ำ แล้วก็มาแข่งขันกับเขาเนี่ยแบบนี้ก็ไม่อนุญาตนะครับ โอเค เมื่อเราอ่านเรื่องของตัว license ของตัว Unsplash แล้ว เราก็จะสามารถใช้งานตัวเว็บไซต์ Unsplash นั้นได้อย่างถูกต้องนะครับ แล้วก็สบายใจด้วยนะครับ ถือว่าตัว Unsplash ก็เป็นเว็บไซต์ที่เป็นคลังรูปภาพที่น่าสนใจอีกแห่งหนึ่งเลยนะครับ จะมีการแบ่งเป็นแคตตาล็อกด้านบนด้วยนะครับ สนใจก็ลองดูนะครับนะ แล้วก็ keyword ที่จะแนะนำนะครับ แนะนำว่าควรใส่ keyword เป็นภาษาอังกฤษนะครับ เดี๋ยวเราลองค้นภาษาไทยสินะว่าจะรู้จักไหมนะครับ นักเรียน มันจะรู้จักไหมโอเคครับ ไม่รู้จักเลยนะครับ เห็นไหมครับ เป็นคนน่าเศร้าตรงนี้นะครับ แสดงว่า keyword ที่เราจะค้นแนะนำว่าควรเป็นภาษาอังกฤษนะครับ โอเคครับ นี่เป็นเว็บไซต์แรกนะครับ unsplash.com เดี๋ยวเรามาดูต่อในเว็บไซต์ที่ 2 ต่อกันเลยนะครับ เว็บไซต์ที่ 2 นี้ก็ถือว่าเป็น แหล่งในการดาวน์โหลดรูปเยอะเหมือนกันนะครับ น่าสนใจอีกไม่น้อยนะครับนะเราจะไปที่เว็บไซต์ pixel นะครับ .com/th-th/ นะครับ enter ครับ ว้าวนะครับ เว็บไซต์นี้ก็ถือว่าเป็น stock photo ที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็เราก็สามารถโหลดไปใช้งานได้อย่างฟรีๆ เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะเป็นรูปแบบหลากหลายอารมณ์นะครับ หลากหลายอิริยาบถนะครับ โดยส่วนใหญ่เนี่ยจะว่ารูปภาพที่อยู่ในตัว pexels.com เนี่ยเอาไปทำพวกบทความสวยดีนะครับ รู้สึกว่าจะมีรูปแบบ เก๋ๆทั้งนั้นเลยนะครับ วิธีการนะครับก็คืออย่างนี้ครับ ก็สามารถกดปุ่มลูกศรชี้ลงแบบนี้ได้นะครับ สมมติว่าอาจารย์ชอบรูปกล้องถ่ายรูปนี้แล้วกันนะ ลองกดนะครับ ก็แน่นอนครับเมื่อกดแล้ว รูปก็มาทันทีเลยนะครับ เราลองเปิดดูนะ โอเคครับ นี่คือรูปภาพ Size Original นะครับ จะเห็นได้ว่าภาพก็แบบ คมชัดสวยงามจริงๆนะครับ ต้องยกนิ้วให้เลย นะครับ โอเค ดูเสร็จแล้วนะครับ เขาก็จะมีคำกล่าวขอบคุณนะครับ เราก็สามารถที่จะ ติชมนะครับ เกี่ยวกับผลงานของผู้ที่นำรูปภาพมา ใส่เข้ามานี้ได้นะครับ หรือว่าจะมีการ เข้าไปดูนะครับ ภาพถ่ายของ ผู้ที่นำรูปภาพขึ้นมาหรือเรียกเป็นศิลปินก็ได้นะครับนะ เราก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้นะครับ อันนี้เป็นผู้ที่สร้างสรรค์ผลงานภาพถ่ายตรงนี้นะครับ น่าสนใจทีเดียวนะครับแล้วเราก็มาดูเรื่องของการอนุญาตการใช้งานนิดนึงนะครับ รูปภาพทั้งหมดที่อยู่ใน pexels.com นะครับเขาก็จะอนุญาตเรา ตรงนี้เขียนไว้ชัดเจนนะครับ สิ่งใดที่ได้รับอนุญาต เราพยายามทำให้การอนุญาตสิทธิ์นะครับ การใช้ Pexels ง่ายที่สุด โปรดอ่านเพื่อศึกษาเพิ่มเติมนะครับ แน่นอนครับ ภาพถ่ายหรือว่าวิดีโอทั้งหมดที่ใน Pexels นะครับ สามารถใช้งานได้ฟรีนะครับ นี่ครับเจ๋งมากเลยครับ ไม่จำเป็นต้องระบุแหล่งที่มานะครับ เรายินดีหากคุณจะให้เครดิตช่างภาพ หรือว่าตัว Pexels นะครับ ไม่ถือเป็นข้อความบังคับแหมประโยคนี้ต้องบอกว่าน่าจะได้ใจ ผู้ที่ดาวน์โหลดรูปภาพไปใช้งานสุดๆเลยนะครับ เพราะว่า เราอาจจะเจอเว็บไซต์หลายเว็บไซต์นะครับ เวลาเราเอาภาพไปใช้งานเนี่ย เขาอาจจะให้เราเอาไปใช้ฟรีนะ แต่เราต้องมีการ แจ้งเครดิตให้เครดิตเจ้าของภาพด้วยนะครับ ซึ่งบางทีเนี่ยอาจจะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับ ในบางงานเราก็ถ้าใช้ของตัว Pexels เนี่ยก็ค่อนข้างสบายใจนะครับ 3 ครับ คุณสามารถปรับแต่งภาพถ่ายหรือวิดีโอจาก Pexels ได้ ใช้ความคิดสร้างสรรค์และแก้ไขตามที่คุณต้องการ โอ้โห ประโยคนี้ต้องบอกว่าเขาอนุญาตให้เราเนี่ยนะครับ สามารถที่จะปรับแต่งรูปภาพแบบเจ๋งๆได้เลยนะครับ โดนใจจริงๆนะครับ นี่ถือว่าเป็นเว็บไซต์ที่ 2 ที่น่าสนใจไม่น้อยเลยนะครับ แล้วหลักการก็เหมือนเดิมนะครับ เราก็สามารถที่จะ เลือกภาพจากรูปภาพที่ปรากฏตรงนี้นะครับ หรืออาจจะทำการค้นก็ได้นะครับอย่างเช่นเดี๋ยวขอลองดูนะ จะมีไหมอย่างเช่นผมสนใจเกี่ยวกับ มะพร้าวนะครับ มีหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ลองค้นดู นะครับ โคโคนัท โอ้โห ได้รูปที่สวยงามมากเลยนะครับ อยากไปทำธุรกิจนะครับ อยากเอารูปภาพไปประกอบ เจ๋งมากเลยนะครับ โอเคครับ นี่คือข้อมูลจาก pexels.com ครับ เดี๋ยวเรามาดูต่อในเว็บที่ 3 นะครับ ซึ่งถือว่ามีความสุดยอดไม่น้อยเลยนะครับ เว็บไซต์นี้ครับชื่อว่า pixabay.com หรืออาจจะอ่านว่า pixabay.com ก็ได้นะครับ แล้วแต่การอ่านออกเสียงของเรานะครับมาดูกันนะ pixabay นะครับ .com นะครับ แล้วก็ เราใส่ /th นิดหนึ่งครับ เขาจะแปล เป็นภาษาไทยให้เรานะครับ เพื่อความสะดวกในการเข้าใช้งานเห็นไหมครับ ข้อมูลทุกอย่างนะครับ ก็ หลักการก็จะคล้ายๆกันนะครับโอ้วันนี้มาในธีมสีแดงสวยงามมากเลย เราสามารถดาวน์โหลดไปใช้งานได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับที่ Pixabay เนี่ย จานเนี่ยมาใช้บ่อยเลย แล้วก็รู้สึกว่า ภาพสต็อกใน Pixabay เนี่ย มีเยอะมาก นะครับ ตรงนี้เขาก็บอกว่าโอ้เขามีมากถึงมากกว่า 1 ล้านภาพนะครับ น่าสนใจสุดๆเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับก็คือน่าจะ ใช้ keyword เป็นภาษาไทยได้นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ เราก็ไม่รู้ว่าจะได้ไหม ลองดูนะครับมะพร้าวนะครับ ลองดูนะ ว้าว เจ๋งมากเลยนะครับ สามารถใช้ keyword ที่เป็นภาษาไทยในการค้นหาข้อมูลได้ด้วย แล้วก็รู้สึกว่าก็มีรูปทั้งที่เป็นรูปแบบ เป็นรูปภาพถ่าย หรือว่าเป็นภาพการ์ตูนวาดนะครับ หลากหลายอารมณ์เลยนะครับ น่าสนใจสุดๆเลยนะครับ ตัว Pixabay นะครับ เดี๋ยวเราลองเอาสักรูปหนึ่งนะครับ สมมุติว่าเราชอบรูปนี้แล้วกันนะครับ ลองคลิกปุ๊บ เขาก็จะ preview รูปนั้นให้เราดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราก็จะบอกเรานะครับเกี่ยวกับเราสามารถที่จะโหลดรูปภาพนี้ไปใช้งานได้ฟรีเลยนะครับ ตรงนี้ก็บอกว่าเราสามารถใช้งานในเชิงพาณิชย์ได้ฟรี ไม่มีลักษณะที่ต้องการนะครับ ก็คือไม่มีการอ้างอิงกลับนั่นเองนะครับ ลองคลิกโหลดฟรี นะครับ Pixabay นี้จะมีรายละเอียดที่ค่อนข้างเยอะกว่า 2 เว็บไซต์แรกนะครับ ก็คือเขาจะให้เราสามารถเลือกรายละเอียดของ ขนาดของภาพถ่ายที่เราต้องการได้ด้วยนะครับ สมมุติว่าอาจารย์เอาภาพที่เขาระบุมาให้นะครับนะ ลองดาวน์โหลดดูครับ แล้วก็เขาให้เรายืนยันว่าเราไม่ใช่หุ่นยนต์นะครับ ในการที่จะมาดาวน์โหลดรูปตรงนี้ กดดาวน์โหลดอีกครั้งหนึ่ง รอสักครู่นะครับ รูปก็จะปรากฏ ที่ด้านล่างตรงนี้นะครับ ลองคลิกเข้าไปดูรูปนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้าง อันนี้คือรูปที่ถูกดาวน์โหลดมาเก็บไว้ที่เครื่องของอาจารย์แล้วนะครับ รู้สึกว่าภาพก็คมชัดไม่น้อยกว่า2เว็บไซต์แรกนะครับ เจ๋งๆทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็ เราก็สามารถดาวน์โหลดได้ตามอัธยาศัยนะครับ ขอให้เราใส่ keyword ที่เราต้องการนะครับ ที่ช่องค้นหาด้านบนได้เลย แล้วก็ที่สำคัญนะ อ่านดู license ของ Pixabay นิดนึงนะครับ เราจะได้สบายใจนะครับ อะไรที่เขาอนุญาตนะครับ ก็คือว่า all content ก็คือไม่ว่าจะเป็นรูปภาพ วิดีโอ หรือเพลงนะครับ on Pixabay สามารถใช้งานได้ฟรี เป็นเชิงพาณิชย์นะครับ ก็ได้ หรือไม่ใช่เชิงพาณิชย์ก็สามารถใช้งานได้นะครับ โดยที่อาจจะไม่ต้องขออนุญาตนะครับนะ นะครับเราก็ต้องอาจจะต้องไม่จำเป็นที่ต้องให้นะครับ ไม่จำเป็นนะครับ ที่ต้องให้เครดิตด้วยนะครับ แล้วก็สามารถ modify content จาก Pixabay ได้ด้วยนะครับ ซึ่งถือว่า ทั้ง 3 เว็บไซต์ที่จัดมานะ สุดยอดหมดเลยนะครับอาจารย์ต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆนะครับ ใช้ได้อย่างสบายใจนะครับ เวลาเราเอาไปทำรูปไปทำเว็บต่างๆนะครับอาจารย์ก็ขอแนะนำเลยว่าก็ให้ยึดจาก 3 เว็บไซต์ นี้ที่อาจารย์แนะนำนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยสิ่งที่อาจารย์อยากจะให้หลีกเลี่ยงนะครับ อย่างเช่น สมมุติว่าเราเปิดตัวเว็บไซต์ของ Google แล้วกันนะครับ บางทีเราอยากได้รูปมะพร้าวใช่ไหมครับ แล้วเราก็ไปค้นเอาเลยแบบนี้ครับ มะพร้าว แล้วก็ไปค้นรูปภาพ นะครับ บางท่านอาจจะไม่รู้ครับ สมมติว่าเห็นรูปนี้สวยดี ก็ไปคลิก แล้วก็เซฟออกมา แล้วนำไปใช้งานได้เลยนะครับ บางรูปนะครับ หรืออาจจะได้หลายรูป เขาอาจจะมีลิขสิทธิ์ในการใช้งานนะครับ ดังนั้นขอให้เราระมัดระวังนะครับ แล้วก็เคารพสิทธิ์ของคนที่เป็นเจ้าของ สิทธิ์นั้นด้วยนะครับ เพื่อความปลอดภัย ในอนาคตของตัวท่านเองนะครับ เป็นห่วงทุกคนนะครับ แล้วก็อาจารย์เชื่อว่าใน 3 เว็บไซต์ที่อาจารย์แนะนำในเบื้องต้นเนี่ย นะครับ เป็นเว็บไซต์ที่ดีนะครับ แล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องของลิขสิทธิ์ได้เลย เราสามารถดาวน์โหลดรูปทุกอย่างไปใช้ประโยชน์ได้ทั้งแบบไม่พาณิชย์ หรือเชิงพาณิชย์ก็สามารถทำได้ โอเคครับ เอาละครับ วันนี้ก็ถือว่าเราได้มาเรียนรู้นะครับของฟรีดีๆ ที่มีบนอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็สามารถที่จะนำมาประยุกต์ใช้กับงานของเราได้นะครับ ก็ขอให้สนุกกับการเลือกรูปสวยๆนะครับ ไปทำบทความดีๆ ไปทำภาพประกอบเว็บอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็เอามาอวดเอามาโชว์อาจารย์บ้างนะ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ แล้วเรามาพบกันใหม่ในวิดีโอคลิปถัดไป ฝากกดไลค์ Subscribe แชร์ด้วยนะ สวัสดีครับ